สวัสดีครับ ผมบังชานะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวไม้ดูดหัว หัวไม่ลอยนะ เป็นแบบกดค้างเปิดปิด มีทั้งสองแบบให้เลือกนะครับ แบบเปิดปิดแล้วก็กดค้าง เฮ้ยเฮียกดผิด ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก่อนรันกดปิดแอนตี้ไวรัสให้เรียบร้อยด้วยนะครับ รันขึ้นมา แล้วก็ใส่คีย์ที่ได้จากแอดมินหรือที่เราซื้อในเว็บมานะครับ แล้วก็กด enter ไป นี่นะครับ อย่างแรกคือกดค้างกดเปิดปิดนะครับ แล้วก็อย่างที่2เป็นกดค้างนะครับ ถ้ากดค้างหัวมันจะไม่ลอยนะครับ ผมจะใช้เป็นเลข2นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ระดับ ความดูดนะครับ ก็คือระดับ low ดูดน้อยครับ ไว้เล่น roleplay เนียนๆ ระดับ 2 ก็เป็นระดับดูดแบบ ไม่เวอร์มากครับ ก็ พอไปเดิมพันได้ครับ เนียนๆ ระดับ3แบบ ดูดเหี้ยๆครับ เราใช้ระดับ3เลยครับ แล้วก็รอสแกน สักแป๊บหนึ่ง
กูไม่แคร์ถ้ามึงไม่เชื่อมันในตัว J แล้วแต่มึงจะคิดถ้ามึงคิดว่ากู fake ปัญหาที่พวกมึงเอาเข้ามา I stay away I got a lot of shit to do
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คีย์นะครับ คีย์ที่ไว้กดค้างอะแล้วก็ เป็นตัว E ดีกว่าง่ายดี ก็กด enter ไปครับ รอโปรแกรมมันหายไป ครับ หายไปแล้ว เอาลองกดค้างดูนะครับ กดค้างเปิดดูเสียงเปิดก็ ประมาณนี้ครับ แล้วพอเราปล่อย ก็จะเสียงอย่างนี้ครับ จะลองเปิดเลย <coughs> เอาไอ้เหี้ยไม่ติดอ่ะกันมาละ นี่ครับ แล้วพอเราปล่อยครับ ดู ก็คือหัวจะไม่ลอยครับ ก็คือกดเป็นจังหวะ ผมทำให้ดูใหม่ เนี่ยครับ แล้วก็กดปล่อย คลิกแล้วก็กดปล่อย เนี่ยครับ แล้วก็กดปล่อย หัวจะไม่ลอยนะครับ เนี่ย สังเกตว่าหัวมันจะไม่ลอย หัวจมปกติ นะครับ หัวไม่ลอยนะ อันนี้ก็ เริ่มๆเลยครับ เนี่ยครับ และปล่อยไป หัวไม่ลอย กดใหม่ หัวก็ไม่ลอยครับ ตัวเก่า มันก็จะอยู่อย่างนั้นเลย เอาเหี้ยนี่ดีกว่าครับ กวนตีนเกิน นะครับ ดูครับ หัวไม่ลอย ครับ ดูครับ แล้วก็ลองกดใหม่ดูนะ เนี่ย หัวไม่เด้งขึ้นนะครับ เหี้ยกูเปิด ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ตายจริงว่ะไอ้สัตว์ แม่งโปรครับ ครับ แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ